สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนลัคนาเมษนะครับในเดือนสิงหาคม 2564 ครับก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนสิงหาคม 64 นี้ซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีนะครับถึง4ดวง ค่อนข้างพอดีไม่มากไม่น้อยจนเกินไปและมีดาวพุธนั้นย้ายราศี2รอบนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวดวงแรกนะครับที่จะมีการโคจรยกย้ายราศีก็คือดาวพุธย้ายวันที่ 5 สิงหาคม 64 เข้าสู่ราศีสิงห์ได้ตำแหน่งมหาจักร แล้วก็เสริฐด้วยหมายถึงดาวพุธนั้นโคจรไวนะครับก็จะทำให้ได้รับผลทั้งดีและเสีย หมายถึงสติปัญญานะครับแล้วก็ดาวศุกร์ย้ายราศีดวงที่2คือวันที่14สิงหาคม64เข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่งนิจหมายถึงอ่อนกำลังในรอบ1ปีของดาวศุกร์นะครับเป็นตัวแทนของการเงินและความรักหมายถึงอาจจะมีการห่างเหินนะครับแล้วก็รวมถึง การเงินอาจจะทำให้มีการ น้อยลงนะครับแต่ไม่ได้หมายถึง ระดับอัตคัดอะไรนะครับแต่ว่าหมายถึงว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะอะไรแบบนี้ด้วยและวันที่17 สิงหาคม 64 คือดาวอาทิตย์นะครับมีการย้ายราศีกลางเดือนก็จะเป็นลักษณะของการได้ตำแหน่งเกษตรนะครับพอเข้าสู่ราศีของตัวเองก็หมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคงของเรื่องของชื่อเสียงเครดิตนั่นเองนะครับก็ดีมาก และดาวพุธดวงสุดท้ายย้ายราศีรอบ2นะครับวันที่ 23 สิงหาคม 64 เข้าสู่ราศีกันได้ตำแหน่งเกษตรเหมือนกันหมายถึงสติปัญญาเนี่ยมั่นคงละหมายถึงมีสติทุกอย่างก็จะรอดได้ ได้เกษตร2ตัวบวกกับดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรอยู่แล้วด้วยนะครับเป็นเกษตร3ตัวเลยทีเดียวนะครับในเดือนนี้ถือว่าเกิดความมั่นคงและเข้มแข็งมากๆในดวงชะตาของคนทั้ง12ราศีรวมทั้งคนราศีเมษด้วยนะครับทีนี้เรามา ฟังเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับของคนลัคนาเมษบ้างในเดือนสิงหาคม 2564 ว่าจะมีทิศทางอย่างไรบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวของคุณหรือดาววาสนาของคุณเลยนะครับก็คือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยใช้เวลาเดิน1ราศีต่อ1เดือนครึ่งนะครับดังนั้น เพิ่งย้ายในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจึงเดือนสิงหาจึงยังไม่ย้ายนะครับอยู่กับที่อยู่นะครับซึ่งจะอยู่ในราศีสิงห์ ซึ่งในราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีธาตุไฟกลางธาตุหมายถึงไฟนั้นลุกโชติช่วงนะครับเสถียรมากไม่ คือมีความร้อนแรงสูงดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมเมื่อไปอยู่ในธาตุไฟกลางธาตุหมายถึงเป็นลมที่ พัดให้ไฟเนี่ยโหมนะครับหมายความว่า อารมณ์ของเราเนี่ยถ้าเกิดความร้อนแรงเร็วมันคือ keyword นะครับ keyword ของดาวประจำตัวเนี่ยคือร้อนแรงเร็วแต่เป็นสิ่งที่ ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวที่ คือหุนหันพลันแล่นคือมันจะมีข้อดีและข้อเสียนะครับอยู่ที่ว่าเราอะเข้าทางดีหรือทางเสียข้อดีคือการขยันมุ่งมั่นการเอาจริงเอาจังการ เขาเรียกอะไรอะ ต้องลงมือกระทำนะครับแล้วจะเกิดผลสำเร็จเพราะโลกใบนี้จะสำเร็จได้ต่อเมื่อต้องลงมือทำไม่ใช่แค่ความคิดนะครับหรือแค่แบบแผนในกระดาษเพราะมันคือแค่ความฝันและมโนเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยดาวประจำตัวจึงเป็นดาวที่สำคัญเพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่ขยันอยู่แล้วแต่บางทีใช้อารมณ์คำว่าอารมณ์หมายความว่า อยากได้ก็ทำไม่อยากได้ก็ไม่ทำดังนั้นเนี่ยมันจึง คือดาวอังคารต่อให้ดีแค่ไหนนะครับแต่ถ้าไม่อยากได้ไม่อยากทำเนี่ยมันก็ไม่ทำนะมันแปลกนะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวที่แบบ มันอยู่ที่ความเขาเรียกอะไรโลภเข้าด้วยนะคือดาวอังคารเนี่ยมันต้องมีแรงสนับสนุนกับดาวราหูซึ่งเป็นดาวทับคู่ธาตุลมนั่นเองก็หมายความว่าถ้าดาวราหูเสริมทับมันก็แบบว่า ทำมันเต็มที่เลยนะครับคือแบบหัวไม่ได้หางวางไม่ให้เว้นเลยนะครับหรือเป็นลักษณะที่ ถ้าดาว คือดาวอังคารมันจะไปมินเมกับดาวศุกร์ด้วยหมายถึงความโลภที่หมายความว่าความอยากอะอยากได้ฉันก็จะทำอันไหนที่มันดีที่มันสุนทรียะอะไรที่มันแบบเหมือนกับพูดคำเดียวมาแล้วแบบถูกใจอะคนอังคารที่เป็นดาวอังคารวันเกิดวันอังคารคนที่มีลัคนาเมษพิจิก หรือราศีเมษพิจิกเนี้ยครับ คนเหล่านี้ที่มีดาวประจำตัวที่เป็นดาวอังคารเนี่ยจะเป็นคนที่โอ้โหวิ่งเข้าใส่ทำให้เต็มที่ถวายหัวไปเลยนะครับคือชอบอะไรที่มันแบบ แค่พึงใจอะครับใครที่เป็นพวกเราทำให้เต็มที่ทำให้ฟรีก็เอาก็ไม่ว่านะครับอะไรแบบนี้คือมันเมกับคำว่าอะไรไหมครับ คือทำฟรี ทำแล้วไม่ได้เกิดผลประโยชน์บางคนเนี่ย คือไปผิดทางหมายความว่า ทำขยันมากเลยหลายคนชอบมีคำพูดนี้ว่า ขยันแทบตาย แต่ก็ไม่ได้อะไรเคยได้ยินใช่ไหมครับนี่แหละระวังเราต้องคิดก่อนครับว่าเวลาทำแล้วได้ผลอะไรเราถึงทำ เราต้องคิดนิดนึงนะครับอย่ารีบเกินไปดาวอังคารเนี่ยข้อเสียคือรีบร้อนนี่ไงครับรีบทำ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 สุดท้าย สำเร็จแล้วไม่สำเร็จก็มีสำเร็จก็มีแต่ไม่ได้อะไรบางทีสำเร็จเราไม่ได้อะไรบางทีทำไปแล้วมันก็ไม่สำเร็จก็มีเพราะไม่ได้วางแผนก่อนเนี่ยครับนี่คือข้อช่องโหว่ของคนดาว เกี่ยวกับเรื่องของดาวประจำตัวเป็นดาวอังคารนะครับมันคือข้อคือคนเกิดวันอังคารก็ตามลัคนาเมษพิจิกราศีเมษพิจิกอย่างเงี้ยครับผู้คนเหล่านี้จะต้องระวังตรงจุดนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เตือนกันไว้จะได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองเพื่อจะได้ไม่ถูกหลอกอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับต่อไป เรามาดูเรื่องของการงานนะครับคน เมษเนี่ยการงานคือดาวเสาร์เป็นเกษตรนะครับหมายถึงความเข้มแข็งความมั่นคงตอนแรกเนี่ยเหนื่อยหนักแบกภาระครับไม่ต้องห่วงคือแต่อย่าเกี่ยงงอนกับคือขอร้องคำหนึ่งว่าอย่าเกี่ยงงอนกับโชคลาภคือมันหนักมันเหนื่อยมันเข้าใจคือคนเราอะเนาะเป็นมนุษย์เราเนี่ย คือ โอ๊ยเมื่อไหร่มันจะดีสักทีอะไรแบบเนี้ยเหนื่อยเหนื่อยมากแล้วเหนื่อยเต็มที่แล้วเมื่อไหร่จะได้พักเมื่อไหร่จะมีเงินกับเขาเมื่อไหร่จะรวยกับเขาคืออย่างนี้ คนเราเนี่ยอาจารย์ผมจะสอนเสมอว่า เก่งไม่กลัวขยันไม่กลัว กลัวเฮงเท่านั้นครับ เฮงหมายถึงไม่เก่ง ไม่รู้อะไรอะ ไม่ฉลาด แต่ก็มีเพราะอะไรเพราะว่าเขาอ่ะเป็นคนที่เหมือนกับทำอะไรก็เปิดกว้างคือหมายถึงฟ้าดินเขาเปิดให้เราให้ทางเขาอ่ะ คนเหล่านี้เป็นคนที่โชคดีมากเลยเห็นไหมครับแบบเรียนก็ไม่เก่งได้แบบนั่งหลังห้องอยู่ที่สุดท้ายบางทีซ้ำชั้นก็มีแต่พอเวลาจบงานมาโอ้โหมีเงินล่ำซำก็มีคือไม่รู้ไปทำอะไรอีท่าไหนมาทำไมถึงรวยถึงมีเงินแบบอะไรแบบนี้เราหาแทบตายคือยังไม่เท่าเขาเลยอะไรแบบนี้ก็มีเพราะอะไรไหมครับหรือบางคนเนี่ยอยู่ในระบบกงสีอย่างเงี้ยก็คือหมายถึงพ่อแม่เขามีมาแต่ ให้แต่ออกแต่อ้อนนั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าตัวเขาเองเนี่ยแต่อ้อนแต่ออกเนาะก็ทำให้เขาอ่ะมีเห็นไหมครับคือ คนที่เฮงเนี่ยเป็นคนที่น่าอิจฉาที่สุดเพราะว่าไม่ต้องเรียนให้เก่ง ก็รอดอ่ะ ไม่ต้องขยันก็รอดเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราไม่มีตัวเนี้ยเราก็ต้องสนับสนุนด้วยกันขยันหรือเก่งถูกไหมครับมันแล้วแต่คนเนาะบางคนคือละครหลายเรื่องก็สะท้อนให้เห็นนะครับอย่าพูดแค่ว่านั่นมันละครนะละครมันก็คือชีวิตคนในบางคนที่บางทีเขาอาจจะมีรูปแบบซับซ้อนที่ต่างกันเนาะแต่หมายความว่าบางคนเนี่ยกระเสือกกระสนเรียนให้เก่งแทบตายเนี่ยแต่ คือตัวอิจฉาน่ะเรียนเก่งแต่ว่าคนที่เป็นพระเอกนางเอกเนี่ยไม่ต้องเก่งครับแต่เขาก็แบบได้ดีมีคนช่วยเหลือตลอดมีคนรักใคร่ตลอดอะไรแบบนี้มันก็คือปมด้อยของตัวอิจฉานะอะไรแบบนี้ถามว่าตัวเราเป็นเหมือนคนอิจฉานั้นไหมถ้าเป็นเนี่ย พยายามทำตัวเองให้เฮงเข้าไว้ก็หมายความว่าดวงคุณเนี่ยกำลังเฮงหมายความว่าการงานของคุณเนี่ยเป็นเกษตรความเข้มแข็งความเป็นปึกแผ่นที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยบางคนอาจจะว่าเรื่อย เจ้าไร้สาระมันไม่ได้ไร้สาระนะครับอยู่ที่ว่าคุณเข้าใจรูปแบบที่ผม กำลังสื่อสารหรือเปล่าถ้าคุณเข้าใจเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าอ๋ออนาคตของคุณเนี่ยสำเร็จบั้นปลายนะมั่นคงมากๆเลยนะครับเป็นเกษตรเนี่ยมันหมายถึงว่า คุณคิดดูนะว่าการงานของคุณเนี่ยปังที่สุดในรอบ 30-60 ปีเลยนะครับกว่าจะได้ตรงตำแหน่งนี้คือหมายความว่าชีวิตคนเราเกิดมาเนี่ยคนลัคนาเมษเนี่ยจะได้ดาวการงานที่เป็นเกษตรแบบนี้แค่2ครั้งในชีวิตนะครับใครอายุยืนได้2ครั้งใครอายุสั้นได้ครั้งเดียวครับบอกเลยแล้วคุณคิดว่ามันสำคัญไหมล่ะ ดาวการงานของคุณไม่ธรรมดากว่าจะมาอยู่ในตำแหน่งนี้ดังนั้นเนี่ยเหนื่อยหนักแบกภาระทำไปเถอะครับสุดท้ายมันปังปุริเย่มากๆนะครับ ก็ ยังไงก็อดทนเข้าไว้เพราะดาวเสาร์คือความอดทนนะครับอดทนเท่านั้นถึงจะเป็นปึกแผ่นนั่นเองก็คือน้ำซึมบ่อทรายอ่ะพูดง่ายๆ พอจะเข้าใจนะครับเดี๋ยวอธิบายในคราวหน้าเนาะเพราะว่าเวลามันก็เกือบ10นาทีละต่อไปเรื่องของการเงินบ้างนะครับของคนลัคนาเมษคือดาวศุกร์ แต่มีดาวราหูมาอยู่ดาวราหูมาสถิตในภพการเงินเนี่ยบ้างก็บอกว่าเป็นราหูค้นทรัพย์บางทีก็บอกราหูโกยทรัพย์ คำว่า โบราณอาจารย์ได้บอกไว้ว่าค้นทรัพย์หรือโกยทรัพย์อยู่ที่ดาวกาลกินีนะครับดาวราหูเป็นดาวกาลกินีของปีนั้นหรือเปล่าอยู่ปีครึ่งดังนั้นเนี่ยหมายถึง2ปีที่คนทุกคนจะ ถูกค่อมด้วยดาวราหูอยู่เนี่ยนะครับใครที่ไม่โดนเสวยอายุในช่วง2ปีนี้ก็ถือว่ารอดไปนะครับก็ถือว่าการเงินไม่ได้มี ผีซ้ำด้ำพลอยสักเท่าไหร่แต่ถ้าเผื่อใครที่ดาวดันได้ดาวกาลกินีเป็นดาวราหูเนี่ยในปีครึ่งนี้ก็คือ2ปีนี่แหละประมาณนั้นนะครับก็คือราหูโกยทรัพย์นะครับคนทรัพย์นะครับหมายความว่ามีเท่าไหร่ก็ใช้จ่ายหมดเลยนะครับอาจจะเป็น สิ่งที่เราฟุ่มเฟือยเองก็ได้เพราะดาวราหูหมายถึงความลุ่มหลงดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่าอยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้มือถืออยากได้ของแบรนด์เนมอยากได้มันทุกอย่างแล้วก็ซื้อมันทุกอย่างดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเงินร่อยหรอเราต้องดูอย่างหนึ่งนะครับว่าการเงินของเราดีไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ว่าที่มาของการหาตังค์แต่หมายถึงการใช้ตังค์ด้วยคุณต้องดูให้ดีซะก่อนว่าตัวเราเนี่ยใช้เงินเก่งหรือเปล่าอย่าไปพึ่งไปโทษดวงโทษดาวว่า โทษคนนักพยากรณ์นู่นนี่นั่น โทษไปหมดแต่ไม่เคยโทษตัวเองอย่าลืมว่าตัวเองใช้เงินเก่งหรือเปล่านะครับแต่น่าเห็นใจสำหรับคนที่ หาเช้ากินค่ำเอ่ยหรือ ทำมันทุกทางละแต่เงินมันไม่เข้าจริงๆอันนี้เห็นใจเพราะว่าเศรษฐกิจเอ่ย โรคระบาดเอ่ยอันนี้ก็พอเข้าใจแต่ว่ามันเป็นช่วงที่มนุษย์เราต้องรับกรรมร่วมกันนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เป็นเกษตรในภพกรรมะของดวงเมืองดวงโลกเนาะยังไงมันก็ต้องโดนหนีแหละครับคือแต่มันดีอย่างหนึ่งนะผมบอกเลยว่าโควิดมันถึงจะร้ายกาจยังไงมันก็ยังดีกว่าสงครามโลกนะครับเพราะสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย เราไม่ทันเกิดใช่ไหมเหมือนโกติที่พูดไปเนี่ยพูดได้ดีมากว่าเราเนี่ยเกิดไม่ทันสงครามโลกแต่ดันมาเกิดในช่วงสงคราม โรคระบาดหรือเขาเรียกว่าเชื้อโรค แต่ก็ ยังดีกว่าระเบิดนะถ้าระเบิดลงมาเนี่ยคือไม่เหลืออะไรเลยครับเราไม่เลือกด้วยนะว่าใครป้องกันดีไม่ป้องกันดีใครเว้นระยะห่างอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่มีนะครับคือดูประเทศเพื่อนบ้านสิครับ เขาโดนสงครามกลางเมืองก็คือเป็นประเทศภายในเนาะแตกแยกกันเองน่ะนั่นน่ะรุนแรงยิ่งกว่านี้อีกนะครับแรงยิ่งกว่าโควิดอีกโควิดเนี่ยถึงจะดูน่ากลัวแต่ว่ามันก็ยังสูญเสียน้อยกว่าถ้าเทียบกับเรื่องของการสงครามนะครับยังไงก็ คิดแง่บวกเข้าไว้เนาะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่เข้าใจอยู่ว่ามัน มันเดือดร้อนจริงๆมันอะไรจริงๆตัวผมเองก็เดือดร้อนนะครับคือทุกคนเดือดร้อนจริงๆทุกคนนั่นแหละก็ทำใจตรงจุดนี้ยังมันก็ผ่านไปครับสู้ๆเนาะต่อไปเรื่องของความรักบ้างนะครับความรักของคุณคือดาวศุกร์เหมือนกัน ดาวศุกร์เนี่ยขณะนี้ อยู่ที่ ตอนแรกอยู่ในราศีสิงห์ดีเนื่องจากว่ากลุ่มกับดาวคู่มิตรคือดาวอังคารดาวประจำตัวดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึงมีมิตรคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะครับในภพปุตตะแต่ระวังเรื่องของการมีกิ๊กนะเพราะว่า ดาวความรักเนาะ ดาวคู่ครองเนี่ยไปอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่หมายถึงการกำเนิดใหม่ก็หมายถึงมีแล้วมีอีกนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับคือโบราณอาจารย์ได้พูดไว้เลยนะครับว่า ใครที่มีดาว คู่ครองไม่ว่าจะเป็นพื้นในดวงชะตาเองหรือเป็นในลักษณะของการจรมาแบบนี้คือในแต่ละรายเดือนเนี่ยรายปีเนี่ยถ้าเผื่อมีดาวปัตตนิหรือดาวคู่ครองเนี่ยไปอยู่ในภพปุตตะหมายถึงว่าอาจมีกิ๊กแต่หมายถึงคู่ครองนะครับมีถ้าเป็นตัวเราก็หมายความว่าตัวเราเองอาจมีกิ๊กได้เหมือนกันนะครับก็ระมัดระวังดีๆพยายามสอดส่องดูแลดีๆนะครับ สำหรับคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคือพูดง่ายๆนะครับ หมายความว่าคุณอย่ากระตกกระตากพยายามดูแบบห่างๆแบบห่วงๆเพราะไม่งั้นน่ะถ้าเผื่อคุณไปละลาบละลวงเรื่องของเขามากจนเกินไปมันจะเป็นข้อหาในการเลิกกันได้นะครับคือพูดง่ายๆว่า มันแค่เป็นเพื่อนแต่เราเนี่ยดันไปคิดมากกลายเป็นว่า ไปจับผิดเขาแล้วเขาหวาดระแวงเขาเบื่อหน่ายกับการกระทำของเรากลายเป็นว่าเราก็จะสูญเสียเขาไปอย่าง ไม่มีวันกลับนะครับก็คือเลิกรากันนะครับต้องระวังนะ พยายามอย่าทำให้เรื่องมันแดงอย่าทำให้เรื่องมัน บานปลายไปกันใหญ่เพราะมันอยู่แค่เดือนเดียวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับ พยายามดูดีๆใช้สติทุกครั้งอย่าให้เอาอารมณ์เหนือเหตุผลนะครับต้องใช้เหตุผลมากๆเพราะอะไรดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ในเรือน อาทิตย์มันหมายถึงความรุนแรงและดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายวันที่17สิงหาคมเนี่ยเข้าสู่ราศีสิงห์ด้วยเป็นเกษตรเนี่ยมันหมายความว่าตัวเราเนี่ยจะได้เริ่มต้นใหม่มีเกณฑ์ที่จะหมายถึงว่าเสียคนเก่าเริ่มต้นใหม่นะอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยมันหมายถึงการตัดขาดความสัมพันธ์ได้ด้วยเพราะดาวอาทิตย์เจอกับดาวอังคารนะครับ มันก็ระวังตรงที่ว่าแตกหักรุนแรงนะครับและระวังเรื่องของการขับรถยวดยานพาหนะด้วยนะอันนี้เตือนเพราะว่า มันหมายถึงการเลือดตกยางออกนะครับการเหตุ ชนกันปะทะกันนะครับไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์และก็ การสัญจรด้วยนะครับก็คือระวังเรื่องของการเฉี่ยวชนกับรถ ทุกชนิดเพราะดาวอังคารหมายถึงโลหะทุกชนิดแม้กระทั่งเครื่องบินเองเนี่ยก็ระวังนะครับก็คือต้องพยายาม คือทัศนวิสัยไม่ดีเนี่ยอย่าขึ้นนะครับเครื่องเนี่ยแล้วก็รวมถึงข้างล่างเนี่ยก็หมายถึงถนนเนี่ย สังเกตดูนะครับดาวอังคารอยู่ในราศีสิงห์เนี่ยเกิดเพลิงไหม้เยอะแยะมากมายเลยทั้งที่ต้นปีมาเนี่ยไม่เห็นจะมีเพลิง ไม่มีเชื้อเขาเรียกว่านะไม่มี อัคคีภัยแต่พอมาช่วงดาวอังคารอยู่ในราศีสิงห์โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยครับเพลิงไหม้เยอะแยะมากดังนั้นเนี่ยเมื่อดาวอาทิตย์เข้ามาต้องอีกเนี่ยยิ่งรุนแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังนะครับยังไงก็ ในเดือนสิงหาคม64นี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับอยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ย รู้ ชะตาชีวิต ของตัวเองหรือไม่เข้าใจถึงตระหนักความ ดวงดาวการใช้ชีวิตและก็ตัวเองหรือไม่นะครับตามความคิดสติเราให้ทันแล้วทุกอย่างก็จะอยู่รอดและแก้ไขได้นะครับด้วยอำนาจของดาวพุธเป็นเกษตรในวันที่ 23 สิงหาคม 64 นี้นะครับในก็มีสติทุกครั้งรอดแน่นอนสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ